สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่หมอนะคะ วันนี้น้อมรับเอาพลังงานดีจากแม่หมอนะคะ คนที่ผ่านมาเจอคลิปแม่หมอเป็นคนที่มีความ มั่นใจในตัวเองค่ะ เป็นคนที่กล้าพูดกล้าทำค่ะแล้วก็เอาตัวเองเป็นหลักนะคะ พูดตรงมากค่ะชอบค้นหาความเป็นจริงค่ะ มีความเป็นนักสู้ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคนะคะ มีความมั่นคงทางด้านการเงินค่ะ มีโชค มีลาภค่ะ เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็มีความสุข ประมาณนี้ค่ะ จะได้รับข่าวดีหรือของมีค่าประมาณนี้ค่ะ มีโอกาสเข้ามา แบบโอกาสดีเข้ามาอยู่เสมอค่ะ หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองค่ะ ช่วงนี้เป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ มีความสำเร็จทางด้านการเงินค่ะ เป็นคนที่มีความกล้าหาญรักศักดิ์ศรีค่ะ กล้าสู้เพื่อสิ่งที่ตัวเองต้องการค่ะ มีพลังใจที่เข้มแข็ง แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงค่ะ มีครอบครัวที่ร่ำรวยนะคะ แล้วก็มีฐานะที่มั่นคงค่ะ มีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ มีความสำเร็จทางด้านการเงินมากๆค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ขยันหาเงินค่ะ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองและครอบครัวค่ะ มีคู่ครองก็จะสร้างฐานะไปด้วยกันค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ ให้ความสำคัญกับการหาเงินมากๆค่ะ มีความรอบคอบแล้วก็อดทนช่างสังเกตค่ะ ชอบ สะสมของมีค่าประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีสมาธิมีเป้าหมายในชีวิตค่ะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะ แล้วก็ชอบหาความรู้ให้กับตัวเองอยู่เสมอค่ะ วันนี้น้อมรับเอาพลังงานดีจากแม่หมอนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเช่นเดิมค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองค่ะ